ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็เราจะมาประกาศรางวัลนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมสำหรับสมาชิกในช่องเกาลัดค่ะ ค่ะก็สำหรับตอนนี้นะคะก็คือทำสรุปคะแนนแล้วนะ ก็สำหรับทั้งสามคนนะคะ มีสามคะแนนเท่ากันค่ะ สำหรับคนที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือคุณอาร์ตค่ะ คุณอาร์ตเนี่ยคือตอนแรกเขาเป็นสมาชิกช่องแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้ว แล้วเขาเนี่ยก็ได้รับรางวัลรถเหล็กโทมิก้าค่ะ ส่วนคนที่สองค่ะ สมาชิกระดับสมโภชก็คือคุณมีดนะคะ ได้รับรางวัลชุดประกอบกันดั้มค่ะ ส่วนที่สามนะคะ เป็นคุณโชลี่ค่ะ เป็นสมาชิกนะคะ ระดับผักบุ้งค่ะ ก็ได้รับรางวัลฟิกเกอร์ไอดอลค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะเข้าสู่กิจกรรมพิเศษเดือนกันยายนค่ะ สำหรับกิจกรรมนะคะ ประจำเดือนกันยายน ประกวดรูปถ่ายนะคะ ที่เล่นเกมกันดีกว่า เดือนนี้เนี่ยก็เราจะมาแบบใหม่นะคะ ก็คือส่งรูปถ่ายนะคะ โต๊ะเล่นเกมมากันได้ ไม่จำกัดรูปแบบนะคะ ใครเล่นคอมก็ถ่ายโต๊ะคอม ใครเล่นคอนโซลก็ถ่ายตำแหน่งหรือห้องที่เล่นคอนโซลตรงส่วนนั้นมาก็ได้ ส่วนใครเล่นในมือถือก็ถ่ายตรงไหนก็ได้ค่ะนะคะ ก็อย่าถ่ายตอนเข้าห้องน้ำพอนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าสามารถส่งรูปถ่ายมาได้นะคะ ที่กลุ่มเกาลัดเวอร์นะ เดี๋ยวเกาลัดเนี่ยจะลงลิงก์ไว้ให้ด้านล่างค่ะ พร้อมแคปชั่นเก๋ๆนะ แล้วก็จะมีของที่ระลึกนะคะ ไว้ให้ด้วยนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างสำหรับสมาชิกช่องเท่านั้นนะผู้ชนะเนี่ยก็จะได้รับแผ่น PlayStation สี่ละกันนะคะสำหรับเกมสนับสนุนโดยเกมฟิกนั่นเองนะคะ แล้วก็รองชนะเลิศอันดับสองกับสามนะคะ ก็จะได้กาชาปองแล้วก็รถเหล็กโทมิก้าสองรางวัลค่ะสำหรับผู้ชมปกตินะคะ ถ้าใครอยากจะแบบว่าเล่นสนุกอะไรเงี้ยก็ได้นะ อืม ก็สำหรับผู้ชมปกตินะคะ ถ้าชนะก็จะได้แผ่นเกมแท้ในสมัย PlayStation สอง หนึ่งรางวัลค่ะ แล้วก็กาชาปองสองรางวัลการตัดสินนะคะเกาลัดก็จะเลือกรูปที่ชอบค่ะ ด้วยตัวเองเลย แล้วก็พร้อมบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมเนี่ยเกาลัดถึงเลือกภาพนี้ เพื่อเป็นการตัดสินนะคะ แล้วก็เก็บ ที่เล่นก็คือถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เก็บที่เล่นตรงบริเวณที่คุณชอบของคุณเนี่ยให้พร้อม แล้วก็หามุมเก๋ๆนะคะ เติมกิมมิคในรูปของตัวเองลงไป แล้วก็แคปชั่นเจ๋งๆไว้ค่ะ แล้วก็ส่งมาร่วมสนุกกันหมดเขตนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ประกาศผลเดือนตุลาคมนั่นเองค่ะ เก่าแล้วเนี่ยก็จะรอดูนะคะ ที่แบบว่าเล่นเกมของเพื่อนๆนะ อย่าลืมนะคะ ส่งกันมาเยอะๆนะจ๊ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่าแล้วก็ขอลาไปก่อน แล้วก็ครั้งหน้าจะมาแจกรางวัลอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ